วันนี้เรามาทำ deck profile ของใหม่จากชุด DCP06 กันนะครับ Nation สโตยเคียสายของเลียนอนนะครับ เริ่มจากไล่ๆมหาขบวนพาเลทแห่งดอกไม้ที่บานสะพรั่งเลียนอน แอค vanguard turn ละครั้ง cost counter blast 1จั่ว1แล้วก็เลือกการ์ดบนมือ1ใบนะครับ call ลงช่อง rear guard หรือทิ้ง แล้วก็ auto vanguard นะครับ เมื่อตัวนี้ตี cost soul blast 1ทิ้งการ์ดมือ1ใบนะครับ boost ตัวนี้ด้วยแถวหลังที่ stand อยู่แล้วก็สามารถ boost ได้นะ ถ้าทำการ boost 3ใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้จะได้บวก1นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้นนะครับ stand rear guard แถวหลังของเรา2ใบเล็กทีน่านะครับ auto เมื่อถูก ride ทับโดยเลียนอน cost soul blast 1เลือก rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าจากใน drop นะครับ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็ call rear guard นะครับถ้าแถวหลังของเรามี rear guard 3ใบหรือมากกว่าตัวนี้ได้ boost นะครับกาเซียนะครับ auto เมื่อถูก ride ทับโดยเล็กทีน่าเราสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้ call rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost vanguard นะครับตัวนี้จะได้พลังเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็เป็นเกรดศูนย์นะครับคอฟฟี่การ์ดใน main deck นะครับก็จะใส่เป็นเลียนอนมา 3 ใบเลยนะแคมปิ้งดากอน2ใบ auto เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard แถวหน้าจอบนมือ ถ้าเรามี unit แถวหลัง 3 ใบหรือมากกว่าเนี่ย cost counter blast 1จั่ว1ถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับตัวนี้ได้พลังบวกหมื่นจนจบ turn นะอิลิเนีย2ใบ auto เมื่อลงช่อง rear guard จากบนมือ cost counter blast 1 soul blast 1เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าจากใน drop ของเรา1ใบ call ตัวนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็จะได้พลังเพิ่ม 5,000จนจบ turn คลีดเอ็กซ์2ใบ call rear guard นะครับถ้า rear guard ของเราไม่เคย stand ด้วยความสามารถใน turn นี้ตัวนี้จะตีไม่ได้นะครับ call rear guard ในการต่อสู้ที่ตัวนี้ตี van นะครับตัวนี้พลังบวกหมื่นนะบูมมิ่งเฟทัลคาริโอฟิลุส2ใบ auto มาลงช่อง rear guard นะครับถ้า soul ของเราเป็น0 soul charge 2นะพระพลันลาฟิลอส auto มาลงช่อง rear guard cost counter blast 1 call แพนโดเกนมาเกิน2ใบลงช่อง rear guard ไดอันทา4ใบ auto เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard จากมือถ้า van ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า cost counter blast 1เลือก rear guard เกรด3หรือต่ำกว่าจากใน drop ของเรา1ใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ call rear guard นะครับใน turn ของเราถ้าเรามี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าในแถวหลัง2ใบหรือมากกว่าตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 5,000เพียวลิเต้4ใบ call rear guard ใน turn ของเราถ้าเรามี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าเป็นจำนวน3ใบหรือมากกว่าตัวนี้พลังเพิ่ม 5,000 ซูคุส2ใบ auto rear guard เมื่อตัวนี้ boost van cost soul blast 1เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง1ใบที่ไม่ได้โดนตีอยู่เคลื่อนย้ายการ์ดใบนั้นไปช่อง guardian ถ้าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ตัวนี้บวก 5,000จนจบ turn เบียร่า2ใบ auto rear guard เมื่อตัวนี้ boost แล้วก็การตีนั้น hit van นะครับ cost นำเกรด2หรือต่ำกว่าจากบนมือ1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่ว1 PG Tech นะครับ3ใบก็ใส่มาเป็น art ของ CP06 เลยนะ กระจกอีก 1 ใบ normal order นะครับ Fun Fun Matching 2ใบ cost นะครับ soul blast 1เพื่อเล่น rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของเราทั้งหมดนะครับ ได้พลังเพิ่ม 5,000จนจบ turn ส่วนของ trigger นะครับ ก็จะใส่เป็น trigger เขียวนะ ก็จะใส่เป็นตัวของ CP06 มาเลย ฟอยก็สวยอยู่นะครับ ดูแปลกตาดีเนาะคีเทคนะครับ4ใบคีธรรมดานะครับ4ใบดอเทคครับ3ใบ4ใบสุดท้ายนะครับเป็น heal trigger นะครับจะใส่แบบไหนมาก็ได้เนาะ combo วิธีการเล่นนะครับอย่างแรกเลยเราต้องมารู้จักกับตัวของเกรด1ที่สำคัญสำคัญของ deck เราก่อน ก็คือตัวที่เอาไว้ boost เนาะก็จะมีตัวของไลน์ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับซึ่งที่มันสำคัญยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่ที่สำคัญแน่ๆเลยก็คือมันยืน 8,000 นะครับแล้วก็มีความสามารถในการเพิ่มพลังได้อีก 5,000 นะครับก็จะคือเป็นตัว boost 13,000นั่นแหละนะจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้กี่ตัวก็ได้นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ถ้ามียืนปูแผงหลังไว้ทั้ง 3 ตัวเลยเนี่ยจะถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าจะ boost แรงขึ้นเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ตีจากแถวหน้าของเรานะครับเป็นตัว rear guard เนาะก็จะมีตัวของคีนเอ็กซ์แล้วก็ตัวของแคมปิ้งดากอนนะครับก็เอาง่ายๆเป็นตัวที่ตีแรกนะครับมีตัวนี้ตีบวกหมื่นนะเป็นตัวตี 20,000ครับตัวนี้ก็มี พลังบวกหมื่นเหมือนกันนะครับเวลาลงมาเนาะก็จะตีออก 23,000นะครับใน turn เพอร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะตีแรงหน่อยนะบอร์ดคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะตัว van เนี่ยมันมีความสามารถในการเอา rear guard ของเราทั้งหมดในแถวหลังเนี่ยที่มันมีความสามารถที่จะ boost ได้นะครับ boost ให้ตัวมันทั้งหมดก็คือ boost 3ตัวนั่นแหละก็ง่ายๆนะครับเอา van เปิดก่อนแล้วก็บิด 3 ตัวนี้ boost จากความสามารถเนาะแล้วก็เวลา van ตีเสร็จเนี่ยก็จะลุก 2 ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อด้วย rear guard ตัวด้านข้างนะครับจะไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับ deck นี้นะครับไม่ได้เล่นยากนะครับแค่เพิ่มพลังแล้วก็ตีตีไปนะครับ van เนี่ยค่อนข้างจะตีแรงนะครับบอกเลยว่าตีทีมีครึ่งแสนนะครับสำหรับ deck นี้เนาะที่อีกอย่างหนึ่งสำหรับ deck นี้นะครับ van ของเราเนี่ยมันตีแล้วก็มันจะมี3 drive ใช่ไหมในกรณีนี้เนี่ยมันค่อนข้างออก trigger มีโอกาสออกเยอะนะครับซึ่งถ้าเราได้ trigger มาแนะนำโยนให้ rear guard แถวหลังนะครับตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับที่มันอยู่ด้านข้างเนาะมันจะทำให้ van ได้พลังเพิ่มไปอีก แล้วก็เวลามา stand ขึ้นมาแล้วก็ boost ตีใหม่เนี่ยแถวเลนข้างนะครับจะได้พลังแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้ายังแรงไม่พอนะครับเรามีการ์ดเสริมนะครับเป็นท่าไม้ตายก็คือฟันฟัน Matching นะครับทำให้ rear guard ที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่าของเราทั้งหมดเนี่ยพลังเพิ่มอีกตัวละ 5,000นะครับคือแต่ละตัวแถวหลังเนี่ยจะ boost เป็นตัวละ 18,000เลยนะ deck เรานะครับค่อนข้างจะเป็น deck ที่เน้นบอร์ดนะถ้าโดนหางบอร์ดก็ซวยนะครับก็เลยใส่เป็นตัวของฟัฟลันลาฟิลอสมาในการช่วยเพิ่มโทเค็นอีก 2 ตัวนะครับก็มาแก้ขัดได้ deck ของเราเนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ soul น้อยนะครับก็เลยใส่ 2 ตัวนี้นะครับมาช่วยเติม soul เนาะอีกหนึ่งตัวนะครับที่เอาไว้แก้ทางหลายๆ deck ได้ดีนะครับเอาไว้เคลียร์พวก rear guard นะครับที่เราไม่อยากให้มันอยู่ในสนามนะตัวกวนๆนะครับเอาไว้ป่วนบอร์ดเนาะการ์ดใบนี้ก็เอาไว้ control board นะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็คือเน้นปูบอร์ดให้เต็มนะครับเน้นตัวเกรด1เป็นหลักเนาะเพราะเกรด1แต่ละใบนี่มีความสามารถในการเพิ่มพลังนะครับก็ถ้าโดนถางบอร์ดนะครับก็จะสู้ยากนิดหน่อยนะครับถ้าเราโดนแบบหลายๆ turn อย่างเงี้ยต่อให้ใน deck ของเราจะมีตัวช่วย call หรืออะไรนะครับมันก็จะเล่นยากอยู่ดีนะครับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย